สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมอาจารย์ภัฒน์ สันทัดวิทยากรโรงเรียนชาวนานะฮะก็มาช่วยอาจารย์สุกัญญาเจริญพร เป็นวิทยากรให้โรงเรียนชาวนาของเธอด้วย วันนี้ท่านผู้ชมครับอาจารย์สุกัญญาเจริญพรก็ได้เล่าไปแล้วว่าเปิดโรงเรียนชาวนาแล้วก็ได้ทำประโยชน์มากมายกับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็พี่น้องชาวบ้านทั้งหลายไม่เฉพาะอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายเท่านั้นนะทุกอำเภอแล้วก็มากมายหลายจังหวัดทั่วประเทศนะได้เข้ามาปรึกษาหารือทางโทรศัพท์บ้างแล้วก็มาเรียนรู้ที่ โรงเรียนชาวนาที่ตำบลป่าสักอำเภอเชียงแสนแห่งนี้บ้างนะเป็นจำนวนมากมายทีเดียว แล้วก็ วันนี้ผมก็จะพูดคุยกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่อาจารย์สุกัญญาเอ่ยถึงนะฮะมีอยู่กรณี อีกกรณีหนึ่งนะก็คือเรื่องของคนที่ติดเชื้อนะว่าทางโรงเรียนชาวนาไทยบ้านป่าสักน้อยอาจารย์สุกัญญาเนี่ยได้ช่วยเหลืออย่างไรนะฮะเธอก็มีการทดลองนะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้วนะฮะแล้วก็ให้ฮอร์โมนไข่หรือฮอร์โมนน้ำผึ้งเพื่อสุขภาพรับประทานประจำนะให้เลยเพื่อเพื่อจะทดลองว่ามันดีจริงไหมแล้วเธอก็ไปทำเรื่องของการลมควันด้วยแล้วก็ทานฮอร์โมนไข่ด้วยแล้วมีผลเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะได้พูดคุยกับคุณบุญมาครับสวัสดีคุณบุญมาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณบุญมาครับ ได้รู้ตัวติดเชื้อเมื่อประมาณปีไหนครับเนี่ย
ปี อะไร สี่
ที่หก
สี่หกค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ว่า
ตอนนั้นกลับจากกรุงเทพมาแต่งงานกับสามีประมาณปีสี่ห้าหรือสี่หกฮะ
สี่หก
เอาสี่หกมาแต่งงานปีนั้นนะแล้วสามี
อยู่ได้ไม่นาน
เออสามีก็เสียชีวิต
ค่ะ
ไปทานงูเห่าเข้าเออตอนนี้มันก็
งูเห่าค่ะ
พอพอทานแล้วเสียชีวิตแล้ว แพทย์ได้คุยอะไรกับคุณบุญมาครับ
เขาคุยว่า ติดเชื้อ
แต่เราติดเชื้อโอ้แสดงความเสียใจด้วยเราติดเชื้อตกใจยังไงบ้างฮะวันนั้น
ค่ะ ก็ตกใจสุดแล้วสุดอีกสุดแล้วสุดอีก
โอ้สุดแล้วสุดอีกไม่รู้จะทำยังไงแล้วโอ้โห
เออ พี่น้องเอาไปส่งโรงพยาบาลทุกทีอะ
โอ้สุดแล้วผอมลงไปเลยแล้วก็ไปเข้ากลุ่มของอทางทางสาธารณสุข
ผอม ไอ ค่ะ
ที่อนามัยตอนนั้นเป็นอนามัย
ไป เข้ากลุ่มที่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลเชียงแสน
ค่ะ
แล้วก็ทานยาต้าน
ค่ะ
กินยาต้านนี่ วันละกี่ครั้งฮะ
สองครั้ง
เช้าแปดโมงเช้าหนึ่งหนึ่งเม็ดหรือสองเม็ด
แปดโมงเช้า เม็ดเดียว
อ่ะแล้วก็ตอนเย็นกี่ทุ่มกี่โมง
แปดโมง
แปดโมง
หนึ่งเม็ด
ก็คือสองทุ่มสองทุ่มอีกหนึ่งเม็ด
ค่ะค่ะ
อ่าตอนนั้นก็ทานตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ค่ะ
ทานเรื่อยมาพอปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะอาจารย์สุกัญญาเจริญพรเนี่ยตั้งโรงเรียนชาวนาก็มาบอกว่าเฮ้ยน่าลองทานฮอร์โมนไข่
อ่า ค่ะ
แล้ว
เรียกมา
แล้วทำไมทำไมเราไปเชื่อล่ะ
ไม่รู้อาจารย์
ไม่รู้เอาอะไรมีอะไรอยากจะกินหมดอะ
เขาให้ ลองกิน
อืมเขาให้ให้ให้ฟรีๆเลย
ทดลองหมด
เราก็ใจ
บอกไม่ต้องซื้อ
ไม่ต้องซื้อนะให้เลย เราใจก็คิดว่าเออมันยังไงก็ต้องกินแล้วเนาะ
ค่ะ
ยังไงก็เราก็คงไม่รอดแล้วมีอะไรก็กินคิดอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ก็แล้วแล้วก็ ไอ้หลวงพ่อก็บอกว่าให้ทานฉี่อีกกินฉี่อีก
เออทานฉี่ด้วยเพราะฉะนั้นมีทั้งฉี่มีทั้งฮอร์โมนไข่หรือที่เรียกว่าฮอร์โมนน้ำผึ้งเพื่อสุขภาพเมนด้วยนะอ้าวพอทานฮอร์โมนไข่ไปฮอร์โมนเรียกฮอร์โมนน้ำผึ้งเพื่อสุขภาพอะไรก็ตามก็คือ
<laughs> เหม็น อือ อือ
ก็ชื่อนี้ทั้งสองชื่อเนี่ยฮอร์โมนไข่เพื่อสุขภาพนี่ผมก็เรียกอาจารย์สุวิยาอาจจะเรียกว่าน้ำฮอร์โมนน้ำผึ้งเพื่อสุขภาพก็อันเดียวกันนะ
อ่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
เราทานไปแล้วเอ่อทานยังไงฮะเช้าหรือเย็นนะ
ตื่นนอนหนึ่งช้อน
หนึ่งช้อนแล้วตอนไหนอีก
ตอนเย็นหนึ่งช้อน
ตอนเย็นตอนทานทานพร้อมกับยาต้าน
ค่ะ
อ่าหนึ่งช้อนเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็ยาต้านอีกหนึ่งเม็ดทานยาต้านก่อนแล้วทานฮอร์โมนไข่หรือทานฮอร์โมนไข่ก่อน
ค่ะ ทานอะไรก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
เออทานสองอย่างนี่แหละ
ค่ะ
แล้วต่อมาเนี่ยก็มาแนะนำบอกว่าให้ลมควันด้วยยาสูบที่พระเดชพระคุณพระราชพรหมยานหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสูงเนี่ยได้แนะนำว่ายาสูบนี่ถ้าลมควันควันมันไม่ฆ่าเชื้อ
ค่ะ ค่ะ
เอช ไอ วี ที่ผิวหนัง
ค่ะค่ะ
อาจารย์พัฒน์ก็บอกอาจารย์สุกัญญาอาจารย์สุกัญญาก็มาแนะนำเรา
ค่ะค่ะ
เราทำ ลมควันยังไงฮะลองเล่าให้ฟังหน่อย
อยู่ในกระชุมไก่
อยู่ในสุ่มไก่มีผ้าห่มคลุมอยู่
ค่ะให้เพื่อนเอาคุมแล้วก็
แล้วแล้วใครจุดไฟจุดยาสูบ
เอ่ออยู่เอง
เราเราเข้าไปในสุ่ม
อยู่ในนะค่ะ
แล้วเอาจาน
ค่ะ
แล้วก็มีเชื้อไฟ
ค่ะ
พอไฟติดแล้วก็เอายาสูบโปะ
เอาไฟ ชาโปะ
ยาคืนโปะ
อ่า
แล้วควันมันออกมา
เออ
แล้วเพื่อนก็ ก็เอาผ้าผ้าคลุมสุ่ม
ค่ะ
แล้วกี่นาทีประมาณกี่นาที
ห้านาที
ห้านาทีหัวก็อยู่ในสุ่มไปด้วย
อยู่ในนั้นน่ะเขาบอกให้เอาหัวออกไม่เอาออกเมา
ก็ เอาหัวออกก็ไม่ออก
เมาเนี่ย
เมาใช่
อ่า
แล้วเป็นยังไงทำได้นานเท่าไหร่ตอนนั้น
ทำได้เดือนกว่า
ประมาณเดือนกว่าไม่ไหวละก็เลยทานยาต้านกับฮอร์โมนไข่มาเรื่อยๆ
ค่ะค่ะไม่ไหวมัน
แต่ว่ายา
ควัน
ลมควันยาสูบนั้นประมาณเดือนกว่าก็ก็ก็พอมันฉุนมาก
ฉุน อ่า
แล้วไปตรวจแพทย์ตรวจเดือนละกี่ครั้ง
เดือนละครั้งตรวจ
ประมาณพอทำทานฮอร์โมนไข่แล้วลมควันไปได้เดือนหนึ่ง เป็นยังไงผลเป็นไงบ้าง
ก็เขาบอกว่าไอ้เม็ดเลือดขาวอ่ะเยอะขึ้น
เยอะขึ้นแล้วเดือนที่สองเป็นไงบ้าง
ก็ดีขึ้น
เดือนที่สามเป็นไงบ้าง
ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อย
มันเพิ่มมาระดับเดิมที่เดียวก่อนทานฮอร์โมนไข่กับลมควันมีเท่าไหร่
ๆค่ะ ครั้งแรกมันมีแปดร้อยอ่ะเนาะเดี๋ยวนี้
แล้วมันขึ้นเป็นเท่าไหร่
เป็นพันหนึ่งร้อยอ่ะ
โอ้เป็นพันกว่าแล้วเพิ่มไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวนี้พันหนึ่งร้อย
สูงเท่าไหร่เดือนนี้พันหนึ่งร้อยตอนนี้พอทานฮอร์โมนไข่บอกหมอทราบไหมบอกหมอไหมว่าดิฉันทานฮอร์โมนไข่แล้วลมควันยาสูบด้วย
บอกเอาไปให้ดูด้วยหมอให้ไปดู
แล้วแล้วหมอพูดว่ายังไงบ้างที่โรงพยาบาล
ไม่ไม่ว่าอะไร
ไม่ว่าละเออก็ลองผสมผสานไป
บอก อ่าบอกว่ามีไข่กับ น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งหมักเนี่ยนะ
อ่าอ่า
ฮอร์โมนไข่ก็มีไข่ไก่หมักกับน้ำผึ้งหมักกับแป้งข้าวหมากหมักกับยาคูเนี่ยนะเอาทีนี้พอทานไปทานไปแล้วก็ทางโรงพยาบาลเนี่ย
ค่ะ บอกให้หมอ
เริ่มเมื่อไหร่ที่โรงพยาบาลพบว่าเราไม่มีเชื้อแล้วแล้วก็สั่งให้ให้หยุดแล้วก็ยกเลิกสิทธิ์ที่จะกินยาต้านแล้วก็เงินห้าร้อยบาทเนี่ยเมื่อไหร่ฮะ
โอ้ ได้ปีกว่า
ประมาณปีสองพันห้าร้อยเท่าไหร่ที่เราเลิกละเลิกกินยาต้านละ
ๆจำไม่ได้อะค่ะ
สามปีได้ไหมจากนี้ไปได้สามปีไหม
นานแล้วเนาะ
หรือสี่ปี
สี่ปีหรือสามปี
เราสี่เก้าเริ่มกินสี่เก้าเริ่มกินสี่เก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
อ่า
กินได้กี่ปีถึงถึงได้เลิกเลิกเลิกกินยาต้านประมาณประมาณ
อ๋อปีกว่าละ
ปีกว่าสองปีแต่ว่านับจากนับแต่ปีห้าหกนี่ไปเนี่ยย้อนไปเนี่ยไม่ได้กินยาต้านมากี่ปีละพอพอนึกออกไหม
เดี๋ยวนี้นะ
อ่าฮะ
สองปี
สองปีก็น่าจะประมาณปีห้าสามห้าสี่เนาะ
อ่า
จำจำได้จำไม่ได้
สองปีจำไม่ได้อ่ะมันอ่า
จำไม่ได้ ประมาณเอาประมาณเอาเอาละเดี๋ยวเราต้องไปดูหลักฐานทางโรงพยาบาลเชียงแสนอีกทีนะ
อ่า
ท่านผู้ฟังฮะท่านผู้ชมฮะอาจจะมีโอกาสนะถ้าไม่มีโอกาสมาก็แปลว่าเธอเราก็โทรมาคุยกับอาจารย์สุกัญญาก็ได้ที่เบอร์ที่เบอร์ของเธอก็ศูนย์แปดหนึ่งนะห้าเก้าห้าหกเก้าเจ็ดสามนะศูนย์แปดหนึ่งห้าเก้าห้าหกเก้าเจ็ดสามนะอาจารย์สุกัญญาเจริญพรนะ
อ่า ค่ะ
แล้วก็ศูนย์แปดหก สี่สองศูนย์ ศูนย์แปดเก้าสามเนาะเบอร์อาจารย์สุกัญญาอีกครั้งนะเบอร์ที่สองนะศูนย์แปดหก สี่สองศูนย์ ศูนย์แปดเก้าสามตอนนี้อาจารย์สุกัญญาก็ให้ฮอร์โมนไข่เราทานตลอด
ค่ะ
แล้วเราทานแล้วก็ปรากฏว่า โรงพยาบาลบอกว่าเราเนี่ยไม่มีเชื้อแล้วแล้วก็ไม่ต้องกินยาต้านแล้วก็ก็ประมาณ สองสาม ปีจากนี้ไปก็จำไม่ได้ต้องไปดูผลจากทางการแพทย์
เอาเอาให้คนอื่น
จากโรงพยาบาลเชียงแสนแพทย์ว่ายังไงฮะแพทย์ว่าไง
แพทย์บอกว่ายินดีด้วยนางพยาบาลคนนั้นก็บอกยินดีด้วย
ที่
ยินดีกับที่มา
ที่มาที่ที่อะไรที่ปลอดเชื้อ
ค่ะ
ไม่มีเชื้อแล้วไม่ต้องกินยาต้านอีกแล้ว
อ่า ไปตรวจไปเจาะแล้วมันไม่มีเชื้อ
ไม่มีเชื้อแล้ว
เออ
แล้วก็ เราดีใจไหมตอนนั้นดีใจขนาดไหน
ดีใจ <laughs> มาฉลอง
โอ้ฉลองกันใหญ่เลยสองสามปีมาแล้วเนี่ยนะจำไม่ได้เพราะหลักฐานการแพทย์เนี่ยต้องไปขอดูที่โรงพยาบาลเชียงแสนนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ดีใจมากมาเลี้ยงฉลองเลยแล้วนี้ก็เอาสิทธิ์นั้นไปให้คนอื่นละ
อ่าอ่า จ้ะ
แต่เรายังได้รับเงินห้าร้อยบาทต่อเดือนจากสามีเพราะเราเราเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากสามีก็ยังได้รับอยู่ทุกเดือน
ใช่ ใช่
แล้วปีนี้เนี่ยจะเข้าหกสิบ
อ่ะจะหกสิบละ
เอาจะต้องได้ได้อีกห้าร้อยไหมเนี่ย
<laughs> ได้อีกห้าร้อย
ก็รวมเป็นพันหนึ่งอ๋อดีใจด้วย
<laughs> อายุหกสิบแล้ว
ดีใจด้วยนะตอนนี้โรงเรียนชาวนาอาจารย์สุกัญญาเจริญพรเนี่ยคิดสตังค์เราไหมเนี่ยค่าฮอร์โมนไข่เนี่ย
ไม่คิด
เอาให้ด้วย
เกรงใจ
เกรงใจยังเลย
<laughs> เกรงใจไม่กล้ามาเอา
แล้วก็ เราไม่กล้ามาเอาอาจารย์สุกัญญาบอกว่าต่อไปนี้ต้องให้ตลอดเพราะว่า
อ่า
อยากให้ตับเราดีด้วยเพราะเราไปกินเครื่องดื่มชูกำลังใช่ไหมเริ่มเริ่มตับมีปัญหาเริ่มเจ็บชายโครง
อ่า อ่า เจ็บ
อ่าแล้วจะเกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้แต่จะลองให้ทานฮอร์โมนไข่ให้ต่อไปอีกไม่ ที่เราไม่ทานมาสองสามปี ติดเชื้อต่างๆนี่ก็ไม่มีแล้วไปตรวจโรงพยาบาลก็ไม่มี
ไม่
นี่เป็นเรื่องของการทานยาต้านควบคุมกับฮอร์โมนไข่เพื่อสุขภาพแล้วก็ควบคู่กับการลมควันยาสูบตามที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านแนะนำ
อือฮะ
แล้วเราก็ได้พ้นวิกฤตตรงนั้นมีคนที่โรงพยาบาลเชียงแสนเนี่ย ที่ยกเลิกไม่ต้องกินยาต้านเนี่ยมีกี่คนแล้วเดี๋ยวนี้
มีสองคนสามคนน่ะ
เขากินฮอร์โมนไข่ไหม
กินอยู่เขาเขาทำเองนี่
อ๋อเขาลมควันยาสูบด้วยไหม
อ่า
อ้าวก็แปลว่าถ้าทำอย่างนี้เนี่ยมีสิทธิ์
บอกให้เขาอ่ะ
เพราะมีสิทธิ์ที่จะหายด้วยนะ
อ่า
โอ้ไม่ใช่เราคนเดียวแล้วที่โรงพยาบาลเชียงแสนนี่มีเรื่องนี้ด้วย
เขาทำฮอร์โมนไข่เองเขาบอก เขาทำเอง
โอเคครับท่านผู้ชมครับถ้าหากว่า มีอะไรที่จะ ปรึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับรายนี้ซึ่งผมถือว่าเป็นรายแรกของของโรงเรียนชาวนาที่ผมได้ทำมานานแล้วอาจารย์สุกัญญาก็ทำโรงเรียนชาวนาก็เป็นเป็น รายแรกของ ของโรงเรียนชาวนาเลยก็คือโรงเรียนชาวนาไทยบ้านป่าสักน้อยเนี่ยครับที่ที่เราบันทึกพบนะว่าอาจารย์สุกัญญาเจริญพรเนี่ยเป็นผู้ที่ สามารถที่จะสาธิตช่วยเกษตรกรมากมายทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยฮอร์โมนไข่เพื่อเพื่อเพื่อสัตว์เพื่อการประมงทำปุ๋ยยูเรียน้ำทำสารยาไล่แมลงจากสูตรปรามโรคเนี่ยนะแล้วก็ทำอะไรต่างๆสารทดแทนเรื่องสบู่เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะ มาปรึกษาเธอได้ในเรื่องเหล่านี้โดยเฉพาะฮอร์โมนน้ำผึ้งเพื่อสุขภาพหรือฮอร์โมนไข่เพื่อสุขภาพเนี่ย สุดยอดเลยฮะที่นี่ทำอร่อยผมรับรองเลยเนี่ยเรียกว่าอร่อยมากๆแล้วก็ มาศึกษาฝึกทำกับเธอได้หรืออยากจะทานเร่งด่วนแม่อาจารย์สุกัญญาไหนขอขอชิมหน่อยได้ไหมขอทานหน่อยได้ไหมโทรมาหาเธอได้เลยเธอจะได้มีกำลังมีแรงที่จะช่วยเหลือคนที่จะบริการคนฟรีนะเธอทานตามสอนให้ฟรีหมดเลยโดยไม่ได้คิดสตางค์คนมาเรียนเลยทำมาสิบสี่รุ่นแล้วนะท่านผู้ชมเปิดโรงเรียนชาวนามาสิบสี่รุ่นแล้วช่วยคนที่ป่วยต่างๆนี่เยอะแยะมากมายแล้วรายใหญ่ๆก็คือคุณชาลิสาหมื่นเลยที่เป็น เอส แอล อี ที่หายและก็เป็นคุณบุญมาที่เอดที่เป็นเคสที่หายนะนี่ก็ต้องยังไงก็โทรไปหาเธอเลยฮะปรึกษากับอาจารย์สุกัญญาเจริญพร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า หก เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า หก เก้า เจ็ด สาม และอีกเบอร์หนึ่งก็คือ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด หก นะฮะแล้วก็ สี่ สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า สาม ศูนย์ แปด หก สี่ สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า สาม นะเธอทำงานโดยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนทำงานเพื่อประชาชนนะมาเรียนฟรีอันนี้ก็ให้ฮอร์โมนไก่กินฟรีแต่คนอื่นก็เราก็ช่วยช่วยเธอหน่อยนะเดี๋ยวเธอให้ฟรีหมดแล้วเธอไม่มีแรงช่วยเหลือประชาชนทั้งประเทศเลยนะครับ
ผู้ช่วยแดงใจดี
ใจดีมากนะฮะ อ่าก็นี่เป็นการยืนยันจากคุณบุญมาครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับ
ใจดี สวัสดีค่ะ